ร้อยเด้อ
โชคดีนะเพื่อน
บ้า หมู่พวกก็ไปเอาฟืนไปแล้ว
โอ้ย ดีใจแท้เนาะ
เหลือแต่สาวทองดำผู้สาวเก่าตัวนี่แม่ ไม่อยากอายเว้าแท้เนาะเนาะ สาวทองดำ สาวทองดำ สาวทองดำน้องหลา
ป๊าด เป็นผู้ใดเนาะมาบัดนี้ ป๊าด ทองดำว่าแม่นผู้ใด บ่ได้แท้แม่นพี่วีรบูรณ์ตัวนี้
กับพี่วีรบูรณ์ตัวละเนาะ
สวัสดีค่ะ พี่วีรบูรณ์
ว้า โอ้ย มามือไวแท้เนาะ
โอ้ หอมชื่นใจ
โอ้ยเนาะ ทองดำ เป็นจังได๋ซุมื้อนี้สำบายดีเลยว่าบ่
สบายดีค่ะพี่วีรบูรณ์
แล้วทองดำน่ะ มีลูกมีผัวหรือยัง
บ่ทันได้มีจักเทื่อ
ป๊าด จนว่าอ้ายแต่งการแต่งงาน
มาพี่ มาพี่
มีลูกมีเมีย ทองดำน่ะ ยังบ่มีลูกมีผัวบ่แหม
บ่ทันได้มีจ้า
ป๊าดโธ่
ทองดำเอ้ย พี่อยากถามข่าวนาง
ถามว่าจังใดเนาะ
อยากถามข่าวหาป่า อ้ายอยากถามข่าวนะ ถามหาทางเขา ถามข่าวสาวทองดำเจ้านั้นมีแฟนแล้วไป
บ่ทันได้มีจ้า
ทั้งสี่ห้องหัวใจของพะนางว่านั้นยังว่างอยู่บ่น้อ
ว่างเสมอจ้าสำหรับพี่วีรบูรณ์
มื้อนี้มาพบพ้อผู้สาวเก่าจนชายหลง จนยืนงงในมองเห็นบ่าวพี่ชายจนหมอน หันหน้ามาแถมรอยยิ้ม หันมามองพอได้อุ่น ว่าจังใดแม่คุณ หันมายิ้มทีละน้อย เว้ย พอให้อ้ายได้อุ่นสวง คนงาม
เอ้ย มึงอย่าจื่อบ่บะ
จะแม่นมือไว จะแม่นก้อยไวเนาะ ละพี่เอ๋ยพี่
จ๋า
แอวแม่
บ่ว่าแล้ว พุ่นแล้ว พุ่นแล้ว
แอวดีปาน 5G พร้อม อุ้ย สะออนแอวผู้บ่าวบ้านกุดหมากเห็บเนาะ ละพี่เอ๋ยพี่ พี่มาถามข่าวน้ำ ถามข่าวทางป่า
อยากฮู้จังถามตัวเนาะ
พี่มาถามข่าวนา ถามหาทางเขา พี่มาถามข่าวน้องว่ามีแฟนแล้วไป ละคุณพี่เอ๋ย
มามือไว้สิอดได้บ่เนาะเนาะ
ละคุณพี่เอ๋ย ตั้งแต่เป็นสาวขึ้นบ่ท่านเคยดอกจากเธอ
ป้า
แต่พัดเป็นต้นไม้เครือสิเกี่ยว กะบ่ มี
เอ้ย เอ้ยอดเด้อใจอดเด้อ ผู้ฟังเอ้ยผู้สาวแปลงทางให้ คันว่าผมบ่เที่ยวเขาสิเอิ้นว่าไส้สัว ไม่บักเหยาล้อมหัวยังสิมันดอกกว่าน้ำ เพราะแต่ว่าเท่านั้น สินีนำนอกกลุ่มจับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมือไว้เนาะ
กำพระทันสองนอหม่อมพระนางบ่มีอย่าง ผิดหรือพานบ่หานหูคอยฟังดูเด้อแม่ใหญ่ อดบ่ไหวแล้วหานี้ ก็เลยฟาวดวนกำซะแล้ว
โอ้ยพี่ไม่รับพี่ไม่รับโอ้ยสิมาจับกันกลางป่ากลางไม้จังไหนเนาะอายผู้อายคนนั่งสามองตาไงสตาบอยู่พุ่น
ให้ไอ้กำเนี่ยเป็นอย่างท้องดำ เสียอายให้อย่างงอกความมีแห้งบ่ป่านี่ไผได้ไอ้บ้า
โอ้ย มาเห็นการกลางป่าไม้ อายอย่าไล่คุ้มจา
ห่วยก็คนหักกันเนาะสู
การจับตีนบายมือเพิ่นหักถือกันทางบ้าน อันว่าของแพงนี่มุนมั่งพ่อแม่เพิ่น ให้โอดไว้สาเกิน อายอย่ามาหมักหมนแนวนี้หากบ่ดี
มันอดบ่ได้ดอกท้องดำ
นั่นนั่นนั่นโอ๊ยแน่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  สมพอจีมันกะ สมพอจีมันกะสี
โอ้ยเนาะ
ได้จี ให้คุณเพ
มันอดบ่ได้ดอก
อดเอาแน่แน่แน่เอาบอกว่าแน่แน่เศร้าแห่งเดมือเข้ามาไกล
อดบ่ได้ไอ้ก่อนจะท้องดำ ห่วย
เป็นจังไหนให้อดไว้2-3 วันอดสาก่อน
2-3 วันโอ้ยมันก็ใจขาตายแล้วสู
อดได้บ่
อดบ่ได้แล้ว2-3 มื้อปะนะ
แต่เดี๋ยวนี้อายุนางยังอ่อน
โอ้ยอ่อนเถ่าพ่อแห้ง
ขั้นได้สอนแล้วนั้นมันสิยามบัดหา หิว
โอ้ยอดเด้อใจเด้ออดเด้อ ว่าใจจูบกิ้วเลี้ยว พอเป็นบ่าวติดลม บ่ได้สมสาวนางบ่ได้คืนเมื่อบาน พี่ละพานมาหาน้องคอยฟังดูเด้อแม่ใหญ่ อดบ่ไหวแล้วหานี
ไม่ ว่าบ่ไหว่จังไหนบัดนี้
ก็เลยฝ่าวดวนกอดซะแล้วความดำให้ไอ้กอดได้ไหมยัง
พี่ไม่รับโทษ อยู่สักก่อน อยู่สักก่อน
อยู่กลางป่าสองคนไม่ไปเห็นหรอกน้องหล่ะ
อุ้ย สิมากอดกันกลางป่าจังไหนเนาะ
ทองดำ
จ๋า
เว้ากันสาอย่าเล่นตกลงกันง่ายๆ ยอมเป็นเมียของอ้ายซะวันนี้เป็นหยังทองดำ
ห่วย คือสิเป็นง่ายแท้
กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซอยอ้ายซะ อ้ายว่านั่นน่ะ
พี่วีรบูลย์ คันทองดำนี่ไปอยู่บ้านนำพี่วีรบูลย์ ครอบครัวของพี่วีรบูลย์สิรับทองดำได้บ่
เรื่องนั้นทองดำบ่ต้องเป็นห่วง พี่นี่เป็นหัวหน้าครอบครัว พ่อมันว่าจังไหน ลูกมันต้องว่าจังซั่น ว่าแต่ทองดำน่ะ เต็มใจไปกับพี่บ่
เต็มใจ
ถ้าเกิดทองดำเต็มใจไปกับพี่แล้วก็ พี่สิให้ทองดำอะ นั่งอยู่นอนกิน ตีนซี้มือใส่ เตรียมตัวเป็นคุณนาย ตกลงบ่
ตกลง
ตกลง เอากอดมัดจำ
คนฉี่กัน คนฉี่กัน คนฉี่กัน
แม่นหยังคือออกมาไม่ถึงละเขียว
โอ้ย อยู่กลางโคกกลางป่าเจ้าก็บ่ละบ่เว้นเนาะ เจ้าบ่อายผีสางนางไม้
แม่สูยังเอาไว้กระดอกกระเดือก ฟืนพ่อไปให้นะ สูได้เบิดละบ่ฮะ
พอแล้ว ฟืนนั่นถ่าแต่เจ้าผู้เดียว
เขียว ออกมาก็ดีแล้ว พ่อมีแนวสิบอกให้ฟัง
แม่นหยัง
สูเห็นนางฟ้านางสวรรค์คนนั้นบ่
ใช่นั่น
นั่นคือแม่ทองดำของสู พ่อสิพากลับบ้านนำสิได้เขียว
เฮ้ย พ่อ เป็นจังเป็นนี่ เจ้าเอาละติ
บ่ทันได้เอา แต่ว่าพ่อตกลงกัน ว่าพ่อสิเอากลับบ้านนำสิได้เขียว
สิเอากลับบ้านนำ
แม่นแล้ว
สิเอาไปเป็นเมีย
แม่นแล้ว ทองดำ
ตาย
อ้ายสิพาทองดำกับหมู่ทองดำน่ะ กลับบ้านนำอ้ายในสุด
ไปหมดนี่เลยบ่พี่
ตกลง โอเคเลย เตรียมตัวเลย
ไป แล้วแต่เล่าสิเอา
ลุกขึ้นมาฟ้อนครับผม เสียเวลามากับความ